เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับพชบอลกับเกมเกสกานะครับก็ <laughs> สารภาพตามตรงนะเมื่อวานไม่ลงคลิปเพราะว่าลืมจริงนะฮะเมื่อวานลืมจริงเฮ้ยนั่งหน้าคอมทั้งวัน <laughs> ดู stream คนนู้นไปคนนี้มานะครับไปไปมาอ้าวกูลืมทำคลิปครับผมนะฮะ <laughs> ขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมนะฮะว่าจะทำคลิปยักษ์ส้มนี่แหละนะโอเควันนี้นะครับเป็นคิวยักษ์ส้มนะที่เราได้มาเมื่อคลิปที่แล้วนะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นยักษ์ที่มีประโยชน์น้อยสุดนะครับได้เทียบไปจริงๆนะต่อให้แปลงร่างกันแล้วอ่ะยักษ์เขียว ยักษ์ส้มและยักษ์ฟ้านะครับ สามตัวนี้นะครับผมนะฮะต่อให้ยักษ์ส้มแปลงร่างไปแล้วยักษ์ส้มก็มีความสามารถที่ค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์นะครับแต่ก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์เลยซะทีเดียวนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าในสามตัวเนี่ย นะเป็นตัวที่กากสุดๆนะครับเป็นตัวที่กากที่สุดแล้วกันเนาะนะครับแต่จริงๆถ้าถามว่าถ้าเราได้มาเราเล่นได้ไหมเราเล่นได้นะนะครับมันมีธาตุอะไรบ้างไหนมาดูมีธาตุบินและธาตุดินนะครับโอเคธาตุดินธาตุบินนะครับคือเอาจริงๆนะ ตอนมันแปลงร่างเป็นร่างสองอ่ะมันก็ยังไม่ได้ เก่งจนเราต้องเลือกเป็นตัวเลือกที่หนึ่งหรือสองหรือสามนะครับ อ่ามันมีร่าง master มาหรือยังขออนุญาตดูนะครับผม นี่ยักษ์เขียวยักษ์ฟ้า รู้สึกว่าร่าง master ของมันยังไม่มาเนอะก็ต้องมารอดูกันว่าร่าง master มันจะเก่งแค่ไหนเอาจริงเพราะร่างนี้ไม่ได้เก่งอะไรเลยต่อให้แปลงร่างเป็นร่างสองผมมารีวิวตอนนี้ต่อให้เข้าทีมบินต่อให้เข้าทีมหินมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับคือความสามารถมันอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะ skill passive นะครับในการต่อสู้นะครับผมทุกครั้งที่ได้รับ debuff นะครับ Attack เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดูแล้วเหมือนจะเป็นตัว damage ก็คือการได้รับ debuff เนี่ยก็คือแบบเราติดพิษเราติดสถานะอะไรต่างๆของฝ่ายตรงข้ามอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ skill หนึ่งครับผมสร้างความเสียหายต่อต่อสู้ Attack นะปล่อยแล้วจะใช้ skill เพิ่มความโกรธนิดหน่อยนะครับและลด Defense และ Special Defense สิบเปอร์เซ็นต์ ของตนเอง <laughs> คือมันยังมีลด Defense ให้ตัวเองอีกนะคือเพิ่มเพิ่มความโกรธแล้วไงคือ skill ulti ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นเลยนะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นความสามารถไม่ดีเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะลดไปทำไมนี่คือข้อเสียมันอีกหนึ่งอย่างนะครับ skill ที่สองครับผมสร้างความเสียหายธาตุหิน Attack ลด speed สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งมีผลสามรอบนะครับผมเห็นแบบกลุ่มอ่ารู้สึกว่าน่าจะลด ฝ่ายตรงข้ามนะไม่น่าจะใช่ฝ่ายเรานะถ้าลดฝ่ายเรานี่คือถ้าเกินไปแม่งลด defense ลดลดอ่า speed เลยคงไม่ไหวนะครับ <laughs> skill นี้ไม่มีเลยครับ skill ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรก็เป็น skill โจมตีปกติ damage เจ็ดสิบนะครับ skill ulti ครับผมสร้างความเสียหายธาตุบินนะฮะเออเออใช่สร้างความเสียหายธาตุบิน Attack นะครับผมบินได้หนึ่งรอบแค่นี้เองนะ damage หนึ่งร้อยสามสิบ อืมธรรมดามากนะครับต่อให้เป็นร่างสองครับผมท่านผู้ชมนะร่างสองนี่นะครับ skill ก็ดีขึ้นมาหน่อยในสำหรับ passive ก็คืออ่า จะบินในหนึ่ง turn นะครับผมนะและศัตรูทั้งหมดยกเว้นโปเกมอนธาตุดินนะครับจะถูกลด speed สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออ่าเมื่อต่อสู้นะครับเพิ่ม Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเองพอแปลงร่างแล้วนะครับ skill ก็มีความดีขึ้นมาอีกหน่อยแถมมี skill ธาตุพิษที่ผมชอบขึ้นมาด้วยนะครับผมอืมจริงๆก็ดีขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่สุดนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะรีวิวร่างนี้เราไปเจอกันทีตอนที่ผมแปลงร่างไปร่างสองแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะได้รีวิวอีกทีตอนร่างสองที่พลังเท่าไหร่นะครับก็ตั้งไว้สักประมาณสองล้านห้านะตัวนี้นะครับแล้วค่อยมาเจอกันอีกทีเอาแค่ยักษ์ส้มร่างนี้ก่อนดีกว่านะฮะโอเคเราสาธยายกันมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้กดสายฟ้าไปแค่หนึ่งอันนะครับเป็นค่า speed นะครับแล้วก็เข้าสนิทสี่สิบห้าครับผมคะแนนผูกพันอันที่สองไม่ได้กดนะครับ skill ก็ยังอัพไม่เต็มซื้อรับก็ใส่เต็มช่องทุกอย่างเลยนะก็ค้ากันไปหนึ่งสามนะครับแล้วก็อาวุธใส่เป็นเขี้ยว speed นะประดับนะครับไม่ได้ใส่ครับค่าฝึกฝึกไปสิบสามครับผมแล้วก็อย่างอื่นนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับซิลยีนก็ไม่ได้อัพอะไรเลยทั้งนั้นเพราะอัพไม่ได้ <laughs> โอเคนะฮะเราจะใส่ตัว support ให้เหมือนเดิมนะครับเป็นอ่าชื่ออะไรนะ ทาปุนินะครับทาปุนินะครับและอีกตัวหนึ่งเอาอะไรใส่ไปดีเอาจริงไปสองตัวเลยนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะหรอกนะมันเป็นตัวที่แบบไม่ได้มีอะไรความโดดเด่นแล้วมายนะครับแต่ถามว่าอยากใช้ใช้ได้ไหมใช้ได้นะตามสบายเลยท่านผู้ชมนะจริงๆเดี๋ยวไปดู damage กันดีกว่าเก่งแค่ไหนอ่าพลังรวมสามล้านเจ็ดนะครับผมจริงๆถ้ามีตัวธาตุมามันก็ทำให้มันเก่งขึ้นแหละนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งขึ้นอะไรขนาดนั้นนะด้วยความที่ผล skill มันเพิ่มมามันไม่ได้เยอะหรอกนะท่านผู้ชมนะนะครับ skill มันก็ดูแอบแรงดูแอบแรงแต่ว่าก็เสียคือมันมีลด ลด defense นี่สินะฮะมันจะทำให้มันบางนะครับก็ทดแทนกันไปด้วยการใส่ตัวธาตุนะถ้าจะเล่นนะครับผมแต่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ต้องเล่นนะครับเพราะว่าไม่ได้ได้ไม่ได้เก่งในขนาดนั้นเลยนะครับโอเคตีได้สองครั้ง ปึ๊บหนึ่งทีชนะธาตุปึ๊บอีกหนึ่งทีชนะธาตุครับผม อย่าไปสกิปเป็นบ่อยนะครับเดี๋ยวมันได้ติด เมื่อไหร่นะมึงบอกเลยว่าหน้าแหกนะครับตึบโอเคตายตายเลยก็ดี ulti โอ้โหเบามาก เบามากลดความเร็วโอเค ลด speed ฝ่ายตรงข้ามเนาะนะครับไม่ลดต่อฝ่ายตัวเองนะครับถ้าลดฝ่ายตัวเองก็คือเกินไปนะครับโปเกมอนตัวนี้คือเกินไปนะครับผมเออ ปึ๊บ มีติดคลินิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ถึงว่าแรงขนาดนั้น อุตส่าห์เอาคุณสมบัติที่บวก damage มาให้ใช่วะใช่วะใช่วะ จำไม่ได้โอเค skill ลดความเร็วนี่เป็น skill หมู่เนาะก็โอเคอยู่นะที่เป็น skill หมู่นะครับ ตอนนี้ speed เหลือหมื่นหนึ่ง แล้วก็เนคอสมาล่ะเหลือ เจ็ดพันสองร้อย ของเราเท่าไหร่ของเรา หมื่นหกพัน ก็โอเคนะลด speed ได้ขนาดนี้นะเราก็จะตีได้เร็วกว่าเขานะครับแล้วก็แล้วเราก็มีตัว sup อย่างทาบุเนะด้วยนะจะตีได้สองครั้งอะไรมานี้ก็โอเคนะครับคือ speed มันลดลงเรื่อยๆเหรอดูไม่ทันนะครับไปรอที่ห้าล้านเนี่ยมันพลังมันเยอะเกินไปปะเราถอยมาที่สี่ล้านดีกว่าโอเคเอามาลองทีมธรรมดาแหละมันเอาจริงนะถ้ามุมมองผมเนี่ยมันไม่ค่อยต่างอะไรจากโปเกมอนธรรมดาโปเกมอนธรรมดาบางตัวนะแม่งยังเก่งกว่ายักษ์ส้มตัวนี้ด้วยความสามารถนะครับด้วยความสามารถหลายๆอย่างของ skill นะนะครับเออนะฮะมันยังเก่งกว่ายักษ์ส้มตัวนี้เลยเว้ยตัวนี้มีดีแค่ลด speed เท่านั้นเองนะแล้วก็บวก damage นิดหน่อยนะครับไม่ได้แบบ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลยจริงๆนะท่านผู้ชมนะนะครับอันนี้คือมาลองที่พลังน้อยนะไม่ต้องสืบว่าเอ้ยทำไมพี่มัน damage แรงนะมัน damage แรงไม่ใช่ครับพลังน้อยครับโอเคเดี๋ยวกลับไปให้พลังเดี๋ยวกลับไปลองกับพลังเยอะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเอาสักสักหกล้านแล้วกันหกล้านมันมีเลจิไออ่ะมันจะเพิ่มมันก็เพิ่ม defense ดีเราจะตีเข้าเหรออันขอใส่ตัวเพิ่มอีกตัวแล้วกันอ่ะ ใส่ตัวพิษตัวนี้มา นี่ นี่คือตัวนี่คือตัวธรรมดาทุกผู้ชมนะมาดูกัน มาหกล้าน หกล้านนะครับอ่ะหกล้านสี่นะครับมาดูกันมาดูกันคือเอาจริงๆนะข้อดีข้อเสียมันต่างกันเนาะนะครับโปเกมอนธาตุพิษ นะครับมันก็น่าจะเก่งกว่าอยู่แล้วนะเพราะว่าด้วยความที่ skill แม่งติดพิษห้า stat ห้า stat ก็ดองคี้แล้วนะ <laughs> นะฮะพวกตัว support ทั้งหลาย เต็มตัว เต็มตัวไม่ใช่ support ตัวเปิด buff ตัวเปิด buff เออเปิด buff เปิด buff เหมือนจะแรง ค่อยๆสกิปได้ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ธาตุไฟไม่มีผลนะเจ้าเจ้ากิ้งก่าอย่าไปใช้ธาตุไฟเด้อ มันใช้แหละนะจะไปห้ามมันยังไง <laughs> จะไปห้ามมันยังไงนะครับดู damage ทุกคนดู damage ดิ ดู damage เบาเบายิงเบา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 มาก นะครับเบาฟุดๆตีชนะท่าเนี้ยตีเลจิไอไม่เข้า นะด้วยความที่มันมี skill เอ้ยไม่เกี่ยวของเราไม่มีธาตุไฟนี่หว่า เนี่ยที่ที่มันโดน damage ไปขนาดนั้นนะเพราะ stat ไฟทั้งนั้นเลยนะ เพราะ stat ไฟนั้นเลยทุกคนนะไอตัวนี้ไม่ทำ damage อะไรขนาดนั้นเลยนะตายอ่ะตายแล้วนะตายนะตายเพราะตัวกิ้งก่านะนั่นโปเกมอนธรรมดาดูโปเกมอนระดับมหากาพย์เราแบบค่อยๆสกิด ทีละนิดทีละนิด เออทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็นะ พิจารณาเรานะฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับตัวนี้นะพิจารณากันเอานะว่าควรจะทำเป็นตัวหลักไหมนะครับถ้าผมแนะนำก็คือมันมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่ามันเยอะนะครับเยอะแบบเยอะมากนะครับมันไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆที่เราจะมานำมาใช้แน่นอนอ่ะถ้าสมมติจะพูดถึงทีมบินนะครับทีมบินทีมหลักที่ผมใช้ก็อยู่ก็เนี่ยแหละเนี่ยทีมผมของผมนะครับถ้าสมมุติว่าไม่ชอบเลกูซ่านะครับไม่ชอบเลกูซ่าใส่ลูเกีย ใส่ยักษ์ฟ้าใส่ไคริวมาก็ยังได้ นกวายก็ยังมีทิสดอนร่างนี้ก็ได้นะครับอ่าแซปดอสตัวนี้ก็ได้อ่าตัวนี้ชื่ออะไรลูจาบูจูลูจาบูจะเอาบูว่าจำชื่อมันไม่ได้นะครับลูจาบูแหละนะตัวนี้ก็ได้นะครับเอาจริงๆนะถ้าใส่ตัวนี้ใส่ไฟไอโร่มาไม่ดีกว่าเยอะเลยนะครับนะสามนกนะใส่ตัวนี้มาบอกเลยว่า damage ขาดขาดจริงๆนะจริงๆถ้าเป็นธาตุบินนะอ่ะแล้วตัดไปที่ธาตุดินบ้างล่ะถ้าเป็นธาตุดินเราจะใส่อะไรดีนะครับอ่ะตัดอ่ะธาตุดินแล้วถ้าตัดไปที่ธาตุดินล่ะธาตุดินเราจะใส่อะไรดีอ่ะธาตุดินตัวเลือกแรกๆที่ทีมที่ผมจะใช้ก็จริงๆอ่ะเนี่ยหน้าตาแบบนี้แหละอันนี้คือทีมดินหลักที่ผมใช้แล้วถ้าสมมติว่าเราจะไม่ใช้ อี วาร์ นะครับมันมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีแต่ถ้าสมมติว่าตัดตัว damage อี วาร์ เป็นตัวเพิ่มพลังป้องกันอ่ากระดอนเป็นตัว buff นะอ่ะตัดตัวนี้ไปตัวนี้ นะตัวตัวนี้เถอะ ไม่งั้นตัวธรรมดาตัวนี้ที่มีร่าง Mega เนี่ยนะเมกาคาเนลตัวนี้มันยังดีกว่าเยอะมันก็ใส่ตัวนี้ไปเลยตัวนี้ก็ดีกว่าเยอะนะจริงๆไอ้เทียบกันใส่ตัวนี้มาบอกเลยว่าโอ้ย นะครับแต่แต่ทีมดินก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะแต่จริงๆก็นะแล้วแต่คนชอบแล้วกันเนอะแล้วแต่คนชอบแต่คนมองนะว่าเราอยากจะเล่นมันหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ขัดศรัทธานะถ้าใครชอบความเท่ของมันนะนี่ความเท่มันก็เท่อยู่นะนะครับเออแต่ใครชอบก็เล่นได้นะแต่ไม่แนะนำ ไม่แนะนำไม่ว่าจะธาตุบินหรือธาตุดินนะครับไม่แนะนำนะครับเอาเป็นว่ามันไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆไม่ใช่ตัวเลือกสอง สาม สี่ ห้า หกไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนนะครับมันมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างสองเราต้องมาลุ้นกันว่าร่าง master ที่จะเข้ามาในอนาคตมันจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาก่อนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างเนาะนะครับขอโทษทีที่เมื่อวานไม่ลงคลิปนะ โอเคบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับการรีวิวเจ้าโปเกมอนระดับธรรมดานะเดี๋ยวเรามาถอดสมองกันบ้างเนาะนะครับบ๊ายบาย